เชิญท่านสถิระตามด้วยท่านประเสริฐบุญเรืองครับ
กับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมสถิระ เผือกประพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีพลังประชารัฐครับ ท่านประธานครับวันนี้ผมมีข้อหารือในปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอำเภอสัตหีบที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรครับท่านประธานไม่ว่าจะเกิดจากการถูกทอดทิ้งจากผู้ประกอบการนิติบุคคลหรือการบริหารงานที่ล้มเหลวในการดูแลจัดการระบบสาธารณูปโภคในหมู่บ้านจัดสรรไม่ว่าจะเป็นระบบรักษาความปลอดภัยก็ดี สนามเด็กเล่นก็ดีสวนสาธารณะก็ดีท่อน้ำเสียท่อน้ำประปาหรือแม้กระทั่งไฟส่องสว่างครับท่านประธานครับ จริงๆแล้วครับท่านประธานครับประเทศเรามีการคุ้มครองภายใต้พระราชบัญญัติจัดสรรที่ดินปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดฉบับที่สองครับท่านประธานระบุว่าการจำหน่ายที่ดินแปลงย่อยตั้งแต่สิบแปลงขึ้นไป จะต้องจดจัดตั้งนิติบุคคลของหมู่บ้านจัดสรรครับตามพระราชบัญญัติครับมีหน้าที่ให้เจ้าของโครงการจัดตั้งนิติบุคคลบริหารร่วมกับผู้อยู่อาศัยครับท่านประธานครับมีหน้าที่อะไรครับดูแลรักษาตลอดจนดูแลความเรียบร้อยในหมู่บ้านจัดสรรนั้นๆครับแต่ที่ผ่านมาเราทราบกันอยู่แล้วครับมันเป็นไปได้มากเลยครับหลายๆที่หลายๆแห่งที่ดินถูกรกร้างว่างเปล่าที่สาธารณูปโภคปราศจากการดูแลและบำรุงรักษาท่านประธานครับท่านประธานครับและการจะถ่ายโอนถนนหรือสาธารณูปโภคภายในหมู่บ้านจัดสรรนั้นให้ตกอยู่ในการดูแลขององค์กรปกครองท้องถิ่นเป็นไปได้ยากมากครับดำเนินการเป็นไปได้กรณีปกติทำได้ยากจริงๆครับท่านประธานครับ ผมทราบว่าเพื่อนสมาชิกในห้องนี้คงจะทราบเรื่องนี้ดีอยู่โดยเฉพาะในชุมชนเมืองครับ ท่านประธานครับ ผมจึงฝากเรื่องนี้ผ่านท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับให้ท่านได้ยินด้วยนะครับเพราะหลายเรื่องเลยผมหารือถึงท่านมหารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านยังไม่ตอบผมสักเรื่องเลยครับในฐานะที่ท่านกำกับดูแลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ครับช่วยพิจารณาจัดสรรหาวิธีออกข้อกำหนดอย่างยั่งยืนแก้ไขปัญหานี้เหล่านี้ด้วยครับเพราะว่ามาหมู่บ้านในอำเภอสัตหีบของผมน้ำประปายังเข้าไปได้ไปทำไม่ได้เลยครับเพราะว่าการประปาภูมิภาคเข้าไปต่อท่อน้ำประปาไม่ได้เพราะว่าเจ้าของโครงการเขาไม่อนุญาตครับท่านประธานครับท่านประธานครับ บ้าน คือสินค้าที่ครอบครัวเมื่อซื้อแล้วอยู่กับเขาตลอดชีวิตนะครับท่านประธานผมฝากเรื่องนี้ผ่านไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่าน